โดดบ่ได้ โดดบ่ได้
ไอพี่โซ เดี๋ยวหนูจะ
พี่โซ
ไปส่งพี่เองนะ
หวานละ
อันไปส่งด้วยนะ
เฮ้ยแต่คนเก่ง
ฮะ
ไปส่งพี่โซดา ไป
พี่โซดา พูดละ
เราค่อยกระโดด
เอา โอ้ย
เราขึ้นก่อน
ขึ้นน้ำเมียก็หนาแล้ว
ไปบ่ โอ้เบิ่งแน่มัน ไปใส่
ไป
พ่อกอดเอวอยู่นี่ดิ
มาดิด้วย ก็มันไป
เห็นว่าไปน้ำพี่โซ่บ่ เหงาอย่าคิดเอาซิดไปโซ่สิ ซิดใส่ คนน้ำเหลียงแล้วต้องพอให้ไปพี่
โอ้ตายตาย
พอให้ไป
พี่โซ่ไปส่งหน่อยนะโอเค
ใครเอ้ยโอ้ มาหาน้องแล้วผม
ไปส่งด้วยกัน
เอาไปไปไหนหนาวไปเข้าไป
เขาว่ายเป็นเนาะอ๋อมเนาะ
แม่เบิ้
จ้าเอื้อนละเอื้อนละ
พ่อใจไปไปเลย
เชือกไว้น่ะนะ
นี่กินนี่บ่ลูก
อย่าไปค้าไม่มันสิหักแบง พูดทอยยังนี่
ไปเองดูล่ะ
ขึ้นได้แล้ว
พอละมั้ง
พอละมั้งขึ้นมันหนาวเอาโอเคบ่
พอยัง
พอไป โอ้เอาซีดกันเอาไปสุดท้าย
จ้อยขึ้นได้แล้ว
หวานใจ
ปากเขียว
เดี๋ยว
นากระเขียว
ยังผู้ดีเคลื่อนเคลื่อน
อีแม่ขอเล่นอีกก่อน
เห็นบ่น่ะ
นากระเขียว
ไปหาพี่ ไปเองก็พ่อกับกอดอยู่นี่ดิ ยังอีก ยัง
วันวัน พ่อแม่ป่ามีลำปลายไม่น่ะพูด
ไปไม่หลายวันจะไปทางพุ่น มาทางผีเลยทางพุ่นมีแต่เลี้ยงแหลม ยัง
ตองก็นี่
บ่ยไปบ่ได้
จะมาตาเป็นแต่สร้างจุดเว็บอะไร
เอากันซีดใกล้ๆเยี่ยเอาซีดใกล้ๆเอา
โอ้ โอ้ย
เอาได้ซีดมาเลย ซีดแย่ โอ้ย
ว่าอีวันบังคับเขาเป็นกับหมองกันแล้วมึงที่มาคนนั่งเฝ้ามึงอยู่นี่สิมันสิได้เฮ็ดอีหยังเจอกันดอกแก้เสียสุชีบอกแล้วนี่ว่านั่น
อ้อมอ้อม
พ่อไปดู
ย่าน
ไม่พี่สุราก็ขึ้นแล้วมันหนาวมึงเป็นไข่แล้ว
บ่อยากเฝ้าขี้คร้านเฝ้าเนาะ
โอเคเห็นว่าเย่ก็ขึ้นโอเคป่ะลูกอย่าขึ้นเออเอากัน
พอแล้วมั้งพอแล้วมั้ง
เกิดเย่ขึ้นไป
โอ้
ไปน้ำหลักแต่ละหลัก
ยเหยียบตีนพี่นาขึ้นกระโดดน้ำเหรอ
ไปเลยค่ะ เออ